The Voice Presented by True Move H สี่ จี Plus สนับสนุนโดย ขอต้อนรับเข้าสู่ The Voice Season ห้า กับสัปดาห์ที่ สาม ของรอบ Battle โดยตอนนี้การแข่งขันในรอบ Battle ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ลูกทีมบางคนได้ไปต่อ บางคนต้องกลับบ้าน และบางคนได้โอกาสอีกครั้งจากการ steal ซึ่งตอนนี้จำนวนในการ steal ของแต่ละโค้ชเหลือไม่มาก ดังนั้นผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจึงต้องทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อให้ตัวเองได้เข้าสู่รอบต่อไป โดยผู้ที่มีเสียงร้องที่ดีที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น จะได้รับรถยนต์ All New Sienta รุ่น หนึ่งจุดห้า วี เงินรางวัล สาม ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพ และก่อนจะเริ่มการแข่งขันเหล่าลูกทีมก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆในการร้องเพลงจากโค้ชและผู้ช่วยโค้ชโดยคู่แรกที่จะมา battle กันในวันนี้ก็คือลูกทีมจากโค้ชก้องคุณแตงและคุณต้อง
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
คุณแตงนักศึกษาหนุ่มหัวใจลูกทุ่ง
จากไม่ขอ
ที่มีเสียงร้องอันโดดเด่นจนเอาชนะใจโค้ชมาได้ถึงสองคน
วุ่นวาย ตามสบายเถิดหนุ่มพังงา รักรักเธอหมดใจรู้
คุณต้องหนุ่มพนักงานขับรถตู้
เปล่า
ที่ใช้เสียงร้องสไตล์ลูกทุ่งเอาชนะใจโค้ชก้องมาได้เช่นกัน
มีเพียงสองเรา อยู่กับฉัน
ต้องกับแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอ่าวันนี้เพลงที่ทั้งสองหนุ่มได้รับมอบหมายไปก็เป็นเพลงแนวที่ถนัดกันอยู่แล้วทั้งคู่นะครับก็ประมาณกลางๆไม่ลูกทุ่งจ๋าแล้วก็ไม่ได้ลูกกรุงมากคือเพลงไอ้หนุ่มผมยาวของอาจารย์ดนู นะครับก็เดี๋ยวเรามาร้องกันดูเราจะเริ่มกันที่คีย์ปกติก่อนนะคีย์ original ก่อนนะครับ
ก่อนเคยอยู่เคียงเพียงจันทร์ครองคู่กันสุขสันต์สวนชู ความรักของเราเป็นสีชมพู
ปัญหาของแตงก็จะมีเรื่องของพอบางทีเขาร้องลูกทุ่งมาเยอะเขาจะชินกับการทำ dynamic ด้วยเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาอยู่ในเพลงไอ้หนุ่มผมยาวเนี่ยเราอยากได้ character ของคนซ่าๆหน่อย
เคยชมว่าพี่มาดแมน ขอเป็นแฟนไว้ควงเป็นคู่ใจ
อย่างอย่างต้องเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องร้องไม่อ้าปากคือเขาเป็นคนเสียงนุ่มอะค่ะทีนี้เนี่ยพอมาเจอเพลงโจทย์ที่ต้องการความ ยียวนกวนประสาทพุ่งออกมาข้างหน้าหน่อยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกล้าอ้าปากมากคีย์โอเคไหมคะรู้สึกว่า
ต่ำไปไหม
ไปไหม นึกว่ามันจมๆไปหน่อย
เพียงเจอ นะ
เอ่อเพลงนี้ครับต้นฉบับมันจะเสียงต่ำจะเสียงต่ำแต่ว่าผมกับพี่ต้องเนี่ยแบบค่อนข้างจะร้องเสียงต่ำไม่ค่อยถนัดก็เลยแบบ บวกบวกคีย์ขึ้นนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปซ้อมมันดูตามนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันห้องซ้อมนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าศิลปินผมยาว
พี่ก้องกับแนทก็ตั้งใจว่าอยากจะให้มีท่อนประสานตรงโอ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 อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาดูกับคอร์ดแล้วเนี่ยคนประสานเนี่ยน่าจะน่าจะยากมาก
เดี๋ยวจะลองประสานแค่ตรงเจ้าศิลปินผมยาวก็พอโฮนี่ก็ไปดูในเส้นกันไป
ตรงโอน่าจะประสานใช่
ทั้งหมดเลย
น่าจะคือถ้าประสานได้มันก็จะแบบ
ก็ดี
ก็จะใช่
เฉพาะตรงนี้ซ้อมตรงนี้เฉพาะตรงนี้ไหม
ได้
นะ one two three four
เจ้าศิลปินผมยาว เจ้าศิลปินผมยาว
ก็อาจจะมีในเรื่องของการดีไซน์ลายประสานอยู่บ้างท่อนจบต้องกลับมาประสานลายนี้คนนี้ร้องเมนคนนี้ร้องประสานอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าที่ควรเลยยังไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะร้องเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาไปซ้อมแล้วเขาคล่องแล้วเขามั่นใจเขาจะทำได้ดีมาก
ก็ขอบคุณพี่ก้องนะครับแล้วก็พี่แนทนะครับที่ช่วย ให้คำแนะนำดีๆแล้วก็มาถึงรอบนี้ก็จะ เต็มที่มากที่สุดครับมีเท่าไหร่ก็จะใส่เต็มร้อยครับ
อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆท่านที่ชมโชว์นี้ทั้งที่นี่แล้วก็ ที่บ้านนะครับก็เพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกครับสามารถที่จะขยับตัวหรือว่าโยกไปตามจังหวะเพลงได้ครับ
เริ่ม Battle
ก่อนเคยอยู่เคียงเพียงจันทร์ ครองคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชู ความรักของเราละเป็นสีชมพู
รักเราเป็นสีชมพู ชื่นชูอยู่ได้ไม่นาน รักก็รานราวพันสวรรค์ลม โทเอ่ยเวรกรรมทำพี่ต้องตรม
กรรมทำพี่ตรอมตรม
สวรรค์ลมถล่มจมดิน
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น รักเราจะไม่ทวินไปหลงลุ่มลิ้นเจ้าศิลปินผมยาว
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆมาทอดทิ้งพี่เหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า มันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว อกพี่ร้าวดังลูกมะพร้าวตกดิน
โอ้ โอ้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 เจ้าศิลปินผมยาว
เจ้าศิลปินผมยาว
ตัวตายดีกว่าชาติตายแต่เสียดายมาตายเพราะอกหัก
ดวงใจมันชอกช้ำนัก ก็น้องไปรักเจ้าศิลปินผมยาว
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆมาทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า
มันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว อกพี่ร้าวดังลูกมะพร้าวตกดิน
โอ้ โอ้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 เจ้าศิลปินผมยาว
เจ้าศิลปินผมยาว
โอ้โห เป็นโชว์ที่สนุกสนานแล้วก็ลีลาไม่แพ้กันจริงๆเลยนะคะเชื่อว่าสาวๆตัดสินใจยากแน่นอนเลยใช่ไหมคะโค้ชดา
เออคืออันนี้เป็น choreograph หรือทำกันเองคะตอนเก็บจังหวะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเนี่ย ดาไม่ได้รู้สึกว่าเขามา battle เขามาประคองให้โชว์รู้สึกว่าให้มันกลายเป็นที่ชื่นชอบให้มันกลายเป็น entertainment ที่ดีที่สุดเขาร้องให้ดีที่สุดเขาเต้นให้ดีที่สุดเป็น battle ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็ได้ใช้ทั้ง skill ร้องนะคะของตัวเองแล้วก็ความสามารถในการเต้นจะเรียกว่าเต้นดีไหม นะคะของทั้งคู่ก็น่ารักมากเป็นโชว์ที่น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โค้ชสิงโตล่ะคะ
ผม enjoy มากครับผมสนุกมากดูเขาสองคนแล้วแบบ เหมือนอยู่งานบวชอะ เป็นงานแต่เป็นงานบวชที่แบบโอ้โหจ้างนักร้องคุณภาพมาร้อง
นะ
นะแล้วก็เอวเขาดีมากเลย คือคุณคุณแตงเอวคุณก็ดี แต่คุณต้องเนี่ยผมประทับใจเอวคุณคือคุณมาน้อยๆ เนื้อมาเขาเขาจะเขาจะไม่ได้มาแบบผีผามเยอะแยะเขามาน้อยๆแต่มันเน้นมันถึงทีนี้ก็ต้องอยู่ที่พี่ก้องแล้ว ว่าว่าพี่ก้องอยากจะได้แบบรัวๆหรือหรือน้อยๆแต่เน้นๆนะครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชสิงโตค่ะ โค้ชก้องเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์ของลูกทีม
น่ารักมากครับประทับใจนะครับก็อย่างแรกก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันทำโชว์นี้ให้มันน่ารักได้ดั่งใจอย่างที่เราซ้อมกันมานะครับ ร้องดีทั้งคู่เลยนะครับก็ แน่นอนครับก็ตามกฎกติกานะครับผมคงเลือกเข้าไป ได้แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ถึงเวลาที่โค้ชก้องจะต้องตัดสินแล้วค่ะว่าจะให้ใครเป็นคนชนะในรอบ battle ค่ะ
ผมขอเลือก ผมขอเลือกแตงครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแตงด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ดีใจดีใจมากเลยดีใจคุณต้องคะวันนี้ต้องบอกว่าน้ำเสียงลีลาไม่ธรรมดาจริงๆมีอะไรอยากจะบอกกับโค้ชก้องบ้างคะ
ก็ขอบคุณที่ช่วยดูแลในการซ้อมสอนในการร้องหรือว่าการออกท่าทางต่างๆนะครับ ผมไม่
อันนี้คือโค้ชก้องเป็นคนแนะนำท่าทางด้วยเหรอคะ
ให้เดินให้อะไรอย่างเนี้ยครับให้พยายามใส่เพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ร้องก็คือจะร้องเฉยๆครับ
นี่ไม่เต้นเหรอคะ
ไม่ครับ
เยี่ยมมากสงสัยจะไม่ได้จากคุณพ่อ
คุณพ่อพยักหน้ารับด้วย มีอะไรเป็นพิเศษจะบอกอีกไหมคะ
ครับก็วันนี้ถึงจะ ไม่ได้ไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ชีวิตหนึ่งได้มายืนบนเวทีนี้ผมว่ามันก็เป็นที่สุด ของชีวิตของผมแล้วครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณต้องด้วยนะคะวันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทีมที่จะก้าวขึ้นเวที Battle ทีมต่อไปก็คือลูกทีมของโค้ชสิงโต และคนที่จะ Battle กันก็คือคุณปอและคุณแบงค์
เราจะคิดถึงคนที่
คุณปอสาวเซอร์เพื่อชีวิตน้ำเสียงมีเอกลักษณ์ที่ทำให้โค้ชสิงโตต้องกดปุ่มหันมา
ดีใจมากๆที่ได้พี่เข้ามาอยู่ในทีมสิงโตนำโชคครับ
ขอบคุณค่ะ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอถึงเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
คุณแบงค์หนุ่มอีสานหน้านิ่งที่ทำให้โค้ชทั้งสามของเรากดหันมาในประโยคสุดท้าย
ดีๆได้ลูกพี่กันเจ้ามาอยู่ทีมผมเนี่ยรับรองว่าเฮ้าเนี่ย ไปกันได้แน่นอนเลย
ผมขอเลือกพี่สิงโตครับ
บ๊ายบาย
เชิญคุณแบงค์กับพี่ปอเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปอนะครับกับพี่แบงค์นะครับ เขาเหมือนคนคนเดียวกัน นะครับคือแบงค์เนี่ยเป็นพี่ปอเวอร์ชันผู้ชาย พี่ปอคือแบงค์เวอร์ชันผู้หญิงนะครับแล้วก็เพลงที่เลือกมานะครับพี่บีครับชื่อเพลงช่วงที่ดีที่สุดนะครับ ของพี่บอยนะครับ
เพลงที่คุ้นเคยมาก
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานาน เท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ
วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนลบ
เสียงมันสูงไปนะ
สูงไป
อันนี้ผมว่าน่าจะต้อง ต้องปรับคีย์ลงมาหน่อยใช่ไหมครับ
ก็ร้องยากเหมือนกันนะคะร้องยากจะพยายาม
ตอนนี้มันเป็นคีย์อะไรนะพี่คีย์ F ใช่ไหมถ้าเราจะเอา
เอาเอาลงใช่ไหมต้องลง
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ได้ไหมคีย์นี้ได้ไหมพี่
มั่นใจไหมฮะ
ครับ
คีย์นี้
ถ้าลดอีกนี่ชั้นใต้ดินเลยนะ
เนื่องจากเพลงที่เลือกนี่คือเพลงช่วงที่ดีที่สุด เป็นเพลงของพี่บอยนะฮะก็จะมีช่วงเว้นเสียงค่อนข้างกว้างนิดนึงทีนี้พอมาพอให้ผู้หญิงพอดีผู้ชายก็จะไม่พอดีพอให้ผู้ชายพอดีผู้หญิงก็จะไม่พอดี ก็เลยต้องต้องเลือกกันนิดนึงว่า ต้องมีคนคือต่างคนต่างมีความลำบากไปคนละแบบกันอย่างนี้ครับ
เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
เขาก็ทำการบ้านมาดีนะครับแต่ว่า เขายังติด เอ่อเพลงที่เป็นเวอร์ชัน original อยู่
จะมาลูกทุ่งก็ไม่ลูกทุ่งจะ สตริงก็ไม่สตริงอะไรเงี้ยมันเลยกักกัก
ผมว่านะการบ้านต้องไปแบบ ไปหาลูกเล่นเพลง ลูกทุ่งเพื่อให้มันออกกลิ่นลูกทุ่งมากกว่านี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆอะไรพวกเนี้ยพวกแบบเม็ดลูกทุ่งอ่ะ เคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน ลองดูอันนี้ลองฉีกเลยนะฉีกไปเลยอินไปเลยเหมือนร้องอยู่ทุ่งนา
ทีนี้สิงโตกับผมก็คุยกันแล้วแบบเออเราควรจะเพิ่มความเป็นลูกทุ่งให้เขาหน่อยแล้วก็ไปปรับที่ดนตรีแล้วก็ให้เขาใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้เต็มที่เลยทีนี้แหละ ใช่เลยอืม
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
ถ้าเราซ้อมเยอะๆนะคะซ้อมเยอะๆมันน่าจะออกมาออกมาดูดีค่ะน้องเขาก็จะสไตล์ลูกทุ่งเราก็จะเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะออกมาแบบก็ก็น่าฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยทีเดียวครับผมก็ลองติดตามกันดูครับ
เริ่ม Battle
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไร ฉันไม่เคยลืมจากใจ
วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำ
แตกต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง
จะให้เธอได้มารับฟัง
ฉันนั้นคิดถึง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ เธอ
ยอดเยี่ยมมากครับ โค้ชก้องครับเป็นไงบ้างครับโชว์นี้
โอ้โห มันทำให้ผมรู้สึกว่า เพลงเพลงหนึ่งเราสามารถที่จะ ไปทำเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นได้ในหลายแบบนะครับคุณแบงก์ก็เอามาร้องเป็นลูกทุ่ง คุณเก่งมากที่เอาเพลงเพลงนี้มาทำเป็นลูกทุ่งได้คุณปอก็มาร้องเป็นแบบเพื่อชีวิตใช่ไหมครับ คุณก็ทำได้ที่มันเป็นเออมันก็เป็นสไตล์เพลงเพื่อชีวิตเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ก็ชื่นชมทั้งทั้งคู่เลยนะครับชื่นชมโค้ชด้วยนะครับที่ นำไปทำเป็นแบบเออก็แปลกหูไปอีกแบบนะครับเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ โค้ชโจยบอยครับ
โอ้จริงๆมันต้องน่าชื่นชมนะครับเพราะว่าเสียงเสียงสไตล์แบบนี้ เราแทบจะไม่ได้เอาอย่างชนชาติไหนเลยมันผมว่ามันมันมีความดั้งเดิมมีความ original อยู่ในตัวอยู่แล้วซึ่งซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักร้องเพื่อชีวิตหรือนักร้องลูกทุ่ง ทุกคนก็จะมี มีเอกลักษณ์ที่ต่างกันออกไป แปลกใหม่ ไม่เคยไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อน แจ๋วมากครับผม
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ เจ้าของทีมครับโค้ชสิงโตครับเป็นไงครับ
ก็ ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำออกมาได้เยี่ยมมากเป็นสไตล์ของตัวเองอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ทำงานกันหนักมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่แน่นอนนะครับ ก็คงจะมีเพียงคนเดียวที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับโค้ชสิงโตต้องเลือกแล้วครับ
ผมขอเลือก หนึ่งคนนะครับ ที่จะเป็นตัวแทนทีมเรานะครับ ขอเลือก ขอเลือกคุณแบงค์ครับ
คุณแบงค์นะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ดีใจดีใจดีใจ สมกับที่บาดมา
ส่วนคุณปอครับ คุณปอมีอะไรจะคุยกับโค้ชของคุณปอไหมครับโค้ชสิงโตครับ
ก็อยากขอบคุณ
ครับ
โค้ช สิงโตด้วยนะคะที่ให้โอกาสเข้ามามายืนอยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณรายการนี้ด้วยดีใจมากที่ได้เข้ามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณปออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ปอครับ อาจจะไปส่งไปส่งไปส่ง
สวนยางพี่จะต้องเป็นสวนยางที่แบบ กรีดไปร้องเพลงไป เพราะมาก
ช่วงหน้ากลับมาพบการ battle สุดแซ่บจากลูกทีมของโค้ชดา
Oh baby baby got me feeling so right. Oh baby baby dancing in the moonlight.
มีความดาเอนโดรฟินสูงมากนะครับน้ำมาทั้งตัวเลยทั้งก้นทั้งสะโพกมาหมด